สวัสดีเพื่อนๆชาว B.Comp นะครับผม วันนี้เราจะมาติดตามชมเพจร้านเราเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเครื่อง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เกมเราจะ test ในวันนี้เป็นเกมอะไรนั้นเรามาติดตามรับชมกันเลยครับผม
This Hunter Cabriolet is all we have for you today.
อ่า มาแล้ววันนี้จะมา test เกม ขับรถยอดฮิตนะครับ
It's a stunt
ต้องบอกว่าฮิตมากๆเลยครับ เกมนี้ชื่อคือเกม
It's a good
Burnout Paradise นะครับผม
perfect for a newcomer like you.
ถ้าใครเคย เรียกว่าอะไรเดี๋ยวเคยเล่นพวกเกมตามร้านตู้นะครับผมมันจะเป็นตู้ตู้เกมนะครับผม
This car is a little beat up,
จะมีเกมขับรถ
so it'd be a good
มันๆเกมหนึ่งที่แบบชนอะไรก็พังนะครับผม เกมนั้นคือเกม
fixed before you get into any serious action.
Burnout Paradise ครับผม
We've
โดยวันนี้จะมาเล่นด้วยเครื่องแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ไม่ต้องไปซื้อตู้เกมเป็นแสนนะครับ มันซื้อแค่เครื่องเรา เจ็ดพันเก้าร้อย ได้เล่นเกม
This thing still starts.
ฮิตๆเกมนี้เลยนะครับ ผม
Hold the accelerator to fire up the engine.
โดยข้อดีของเกมนี้คือมีกราฟิกที่สวยงามแล้วมันขับชนยังไงรถก็จะพังแบบนั้นนะครับ แล้วมี map ที่ใหญ่มากนะครับผม map ใหญ่มาก คือสนุกอะจบเลยเกมนี้ กดปุ่ม A เพื่อ start เร่งเครื่องนะครับผม โอเค start เครื่องแล้ว เอาลื่นไหลนะครับผม เดี๋ยวเรามาเล่นกันขำๆดูนะครับผม ไม่ต้องทำภารกิจนะ เอาแค่ ขำ
Just pull up at a traffic signal, then hold the brake and hit the gas.
ๆ อัน นี้เป็นช็อตช็อตแรกเลยครับผม มันจะสอนเล่นนิดหน่อย ก็จะเสียเวลาหน่อยนะครับผม เรามาซิ่งกันเลยดีกว่าครับ Burnout Paradise ครับผม ขับรถชมเมือง ขับรถซิ่งนะครับผม สนุกครับผม เกมนี้บอกเลย สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสั่งซื้อก็ติดต่อกันมาเข้ามาทาง inbox เลยนะครับผม ทางเราจะตอบกลับโดยทันทีครับ โดยพิมพ์คำถามมาเลยนะครับ ผม
Routes are tailored to specific cars. Come back when you're driving
โอเค เดี๋ยวเราลองมาขับรถซิ่งชนเขาไปทั่วดูนะครับ ว่ามันจะสมจริงแค่ไหน เริ่มจากชนคนดีกว่านะ เอ้ย เฉียวเฉยเลยเว้ย ขอชนน้ำแน่ ปาดหน้า แม่งไม่โดนเว้ย ตอนนี้เร็วมากนะรถเรา ลื่นไหลนะผม เออ กดในโตนะผม อันนี้ชนกับรถบรรทุกมาพังยับเยินนะ โอ้ เกมนี้เป็นภาษาไทยนะผม น่าเล่นมาก โอเละเลยครับ เละมันก็จะเริ่มต้นใหม่นะผม มาแบบในรถปกติ ตูม สวยงามนะครับผม ต้องบอกสนุกมากครับ โอเคครับ ขอจบการ test เท่านี้ครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อเข้ามาทาง inbox เลยนะครับผม ทางเรามีบริการจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ